ทุกครั้งที่มีสาวๆสายฝอติดต่อมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคำถามแรกๆคือ อายุเยอะแล้วอ่ะ อายุเยอะแล้วอ่ะจะมีสิทธิ์ไหมคะคุณนกอะไรเงี้ย ไม่เข้าใจทำไมเราเป็นคนแรกที่ไม่ให้กำลังก่อน
Body คุณใจ
ไม่เห็นรูปร่างคุณก่อน อาจจะไม่ชอบ แล้วคุณจะสนใจเหรอเสียดายทำไมอ่ะ ผู้ชายตักกักนักหนาชอบมาบูลลี่กันเรื่องของสำเนียงหรือความสามารถในเรื่องการที่เรายังหาไม่เจอ ไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นไม่มี สวัสดีค่ะสาวๆวันนี้นะคะ อากาศดีมากเลยข้างนอกนะ ก็เลยพาจูเนียร์ค่ะ ออกมานั่งนอกบ้านด้วยมารับแดดไปดูจูเนียร์หน่อย อยู่นี่ <laughs> เขาจะฟรีนะ อยู่ในบ้านเขาจะบินบินได้ฟรี ไม่ได้ใส่กรง ใส่กรงเฉพาะตอนพามานั่งที่ระเบียงนะ มาตากแดดด้วยกัน พี่นกกลับมาแล้วนะ กับคลิปแรกของปีเนาะ ก็ปีนี้นะคะ จะพยายามทำคลิปออกมาเยอะหน่อย ปีที่แล้วยอมรับกันตามตรงเลยว่า ไม่มีกระจิตกระใจอยากจะพูดหน้ากล้องเลยค่ะ แล้วก็ ด้วยความที่ไม่ได้พูดหน้ากล้อง ก็จะมีสาวๆติดต่อพี่นกมาผ่านไลน์ ซึ่งพี่นกเข้าใจว่าอาจจะเห็นข้อมูลติดต่อพี่นกท้ายท้ายวิดีโอหรือว่าเข้าไปเห็นคลิปเก่าๆของพี่นกนะคะ แล้วหาทางติดต่อเข้ามา ดังนั้นคลิปวันนี้นะคะเป็น เจ็ด ข้อที่พี่นกสังเกตเห็นจากคำถามที่พี่นกได้ให้คำปรึกษาไปสำหรับสายฝอมือใหม่ จะมีเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติตัวยังไง หรือว่าการเตรียมพร้อมยังไง แล้วก็การจัดการกับความกังวลต่างๆ ดังนั้นก็เลยเป็นที่มาของ เจ็ด ข้อปลดล็อกสายฝอ มือใหม่ <laughs> ข้อแรกเลยนะคะ เกี่ยวกับการสมัคร สาวๆหลายคนอาจเห็นคลิปของพี่นกเกี่ยวกับการแนะนำการเข้าเว็บเดททำยังไงให้ได้ผล ดีที่สุด วันนี้นะคะ ขอเอามาเล่าใหม่อีกครั้งนะคะ ว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้าง การที่เข้าไปในเว็บเดทอะค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปสมัครอะไรก็ตาม อย่างน้อยเราเตรียมพร้อมไว้ก่อนก็คือรูป รูปเลือกรูปที่ดีที่สุดสำหรับเรา อย่าไปใช้ฟิลเตอร์เยอะจนฝรั่งจำไม่ได้ตอนวิดีโอคอลมา คือ เอารูปที่เป็นเราอะค่ะ โอเค มันอาจจะใส่ฟิลเตอร์ให้มันดูดีขึ้น แต่แต่ไปใส่อะไรให้มันเกินไป มันจะดูเหมือนการ์ตูนนะ เตรียมอีเมลที่จำรหัสได้ พยายามใช้อีเมลเดียวอะค่ะ เพราะว่าการที่เข้าไปในเว็บ พี่นกพูดเฉพาะไทยคิวปิดนะ เว็บอื่นพี่นกไม่ชำนาญเลย แล้วก็ไม่เคยเข้าไปดู รู้แต่ไทยคิวปิดนะ ดังนั้นเนี่ยจะบอกว่า ไทยคิวปิดเขาอนุญาตให้ใช้อีเมลเดียว จะมีหลายคนที่ติดต่อพี่นกเข้ามาบอกว่าเข้าไม่ได้ สมัครใหม่ได้ไหม พี่นกจะแนะนำเลยว่าการเข้าไม่ได้หรือจำรหัสไม่ได้เนี่ย ก็แค่กดลืมรหัส แล้วระบบเนี่ยจะส่งลิงก์รีเซ็ตไปให้ อย่าไปสร้างอีเมลใหม่ เพราะ ระบบมีรักษาความปลอดภัย จะไม่ให้สแกมเมอร์หรือว่ามิจฉาชีพเนี่ย แกล้งเป็นหลายคน เข้าใจไหมคะ คือผู้ใช้คนเดียวบัญชีเดียวเท่านั้น ถ้าเป็นมิจฉาชีพเนี่ยผู้ใช้หนึ่งคน เขาอาจจะปลอมตัวเป็นหลายคน ซึ่งระบบจะจับได้ ก็จะทำให้โดนปิดบัญชีทุกบัญชี เราเองก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเป็นผู้ใช้คนเดียว พยายามใช้อีเมลของเราอันเดียว อย่าไปสร้างใหม่นะคะ ใช้ไปสักพักเนี่ย ถ้าเกิดระบบสุ่มเจอก็จะโดนปิด เหมือนกัน มันวุ่นวาย ดังนั้นเนี่ย การแค่แค่กดลืมรหัสเนี่ยน่าจะง่ายกว่า นอกจากจะเตรียมอีเมลแล้วเตรียมรูปแล้วนะคะ ก็เตรียมโปรไฟล์ไว้ด้วย เข้าไปเนี่ยมันจะมีข้อมูลให้กรอก ข้อมูลให้กรอกพื้นฐานเรากรอกได้เลย มีแบบมีมีข้อมูลเป็นแบบสอบถามให้ใช่ไหมคะ เมนูภาษาไทยก็มี อันนี้ไม่ต้องกลัว แต่สิ่งที่พี่นกแนะนำให้เตรียมไปก่อนก็คือเรื่องของเราจะแนะนำตัวอะไร โปรไฟล์ของเราจะเขียนว่าอะไรดี อย่างน้อยเข้าไปปุ๊บเนี่ยสมัครไม่เกิน ห้า นาทีทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ แล้วก็โปรไฟล์เนี่ยก็ไม่ควรจะสั้นหรือยาวเกินไป จริงๆแล้วเนี่ยเรา อย่าเพิ่งไปอารัมภบทเยอะแยะว่าฉันเนี่ยรายละเอียดอะไรเป็นยังไง เพราะว่าบางครั้งเนี่ย เทคนิคในการเขียนโปรไฟล์ก็คือเขียนยังไงให้เขารู้สึกว่ามีสิ่งที่น่าค้นหาและอยากจะถามต่อ เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของการ สนทนา ถ้าเกิดบอกเขาไปทั้งหมดแล้วเขาจะถามอะไรอีกอะมันก็ไม่มีอะไรจะทักสิ ไม่มีอะไรจะถามแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะยาวเกินไปด้วย มันก็ดูไม่น่าสนใจนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ สายฝอมือใหม่ พี่นกจะให้ลิงก์สมัครไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะ สามารถกดแล้วก็เข้าไปสมัครได้เลย ข้อสองที่อยากจะนำมาฝากนะคะ ก็คือว่าการที่เราตัดสินใจจะหาคู่ต่างชาติ อย่างน้อยเราต้องมีคำตอบให้ตัวเองก่อนนะคะ ว่าเราต้องการคนแบบไหน ความชัดเจนมันจะช่วยให้อะไรง่ายขึ้นเยอะ แล้วมันจะทำให้เราเนี่ยรอดพ้นจากสแกมเมอร์ได้ด้วยนะ การที่เราชัดเจนว่าเราต้องการคนแบบไหน หมายความว่า เอ่อ เราหาคนที่จะมาอยู่กับเราที่เมืองไทย หรือเราคิดว่าเราพร้อมที่ไปใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก หนึ่งแล้วนะ สอง เราเองก็ต้องดูด้วยว่าถ้าเกิดเราพร้อมที่จะไปใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก เรามีความพร้อมในเรื่องของภาษาหรือการปรับตัว หรือการที่พร้อมที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ บ้างน้อยแค่ไหน อึดแค่ไหนนั่นเอง อย่าคิดว่าชีวิตต่างประเทศง่ายนะคะ ทุกอย่างอยู่ที่การปรับตัวและเรียนรู้ ดังนั้นเรามีความอึดตรงนี้แล้วเตรียมพร้อมหรือยัง ส่วนใครที่ต้องการ แฟนมาอยู่ด้วยที่เมืองไทยนะคะ อันนี้ก็ต้องอมองในเรื่องของช่วงอายุนิดนึงนะคะ การที่ฝรั่งจะย้ายไปอยู่เมืองไทยได้ ถ้าเป็นอายุไม่เยอะ เขาก็อาจจะมีธุรกิจหรือไปทำงานที่เมืองไทยได้ สมัครงานได้ ซึ่งตรงนี้มันก็ค่อนข้างน้อย ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครอยากหาแฟนที่อยู่เมืองไทย อาจจะต้องมองช่วงอายุที่ค่อนข้างสูงหน่อย ใกล้เกษียณหรือเกษียณแล้ว ซึ่งเขาสามารถย้ายไปอยู่ที่เมืองไทยได้ อันนี้ก็เป็น ไม่ไม่ได้บอกว่าเสมอไปนะ แต่เป็นส่วนใหญ่ เป็นกรณีส่วนใหญ่ที่ตามหลักความเป็นจริงแล้ว คนที่อยู่ย้ายประเทศไปได้เนี่ย ก็คือคนที่ไม่มีภาระอยู่ในประเทศนั้นแล้ว ดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นอายุที่ค่อนข้างสูงหน่อยหรือ early retire นะคะ retire ก่อน เอ่อ retire ตั้งแต่ยังหนุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นอกจากจะเคลียร์กับตัวเองแล้วนะคะ ว่าหาคนแบบไหน เราเองก็ต้องเคลียร์กับตัวเราด้วยนะคะ ห้ามว่าตัวเองเด็ดขาด ห้ามว่าตัวเอง พี่นกนะย้ำเลย เชื่อไหมว่า ทุกครั้งที่มีสาวๆสายฝอติดต่อมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคำถามแรกๆคือ อายุเยอะแล้วอ่ะ อายุเยอะแล้วอ่ะ จะมีสิทธิ์ไหมคะคุณนกอะไรเงี้ย ไม่เข้าใจทำไมเราเป็นคนแรกที่ไม่ให้กำลังใจตัวเองเลย จะบอกว่าฝรั่งนะคะ อายุ สี่สิบ ห้าสิบ เนี่ย เขาก็หาคู่กันแต่งงานใหม่เป็นเรื่องปกติ ไม่มีใครบอกว่าแก่ตอนอายุ สี่สิบ คนไทยชอบล้อกันเองนะ ชอบล้อกันเอง สามสิบ สามสิบ ปลายๆเนี่ย โดนเรียกว่าป้าแล้วอะไรเงี้ย ชอบล้อกันเองนะ จูเนียร์ช่วยแม่คุยเหรอ <laughs> นะ ก็คือว่า อย่าไปว่าตัวเอง แล้ว ที่พี่นกสังเกตบ่อย นอกจากเรื่องอายุแล้วก็คือ คุณนก ลูกติด เนี่ยแบบว่ามีภาระ แล้วก็ลูกสามคนอะไรเงี้ย จะมีใครสนใจไหมอะไรเงี้ย พี่นกบอกเลยว่าอย่างแรกนะ อย่าว่าตัวเอง อย่าเป็นคนแรกที่ไม่สร้างกำลังใจให้ตัวเอง และก็กลับไปที่เมื่อกี้พี่นกพูดคือ เราต้องเคลียร์กับตัวเองว่าเราหาคนแบบไหน ดังนั้นถ้าเกิดเรารู้อยู่แล้วว่าเราอายุเยอะ เรามีลูกติด เราเอ่อไม่สวย หรือเรารู้สึกตัวเองไม่มั่นใจว่าเราจะเป็นที่ต้องตาต้องใจเนี่ย เราก็ต้อง marketing ตัวเองแล้วว่า ผู้ชายที่เรามองหาหรือคิดว่าเขาน่าจะเข้าใจหรือถูกใจคนแบบเราเนี่ยแบบไหน ดังนั้นการที่เข้าไปในเว็บอ่ะมันจะทำให้เราไม่ฟุ้งหรือทำให้เราเนี่ยสเปะสปะ คนนั่นก็จะคุยคนนี้ก็จะคุยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่จะคุยด้วยคือสแกมเมอร์แล้วก็จะหลงกลง่ายมาก เพราะว่าสแกมเมอร์เนี่ยก็จะเหมือนกับ ชอบเรามาก ต้องการเรามาก อยากแต่งงานกับเรามาก ซึ่งคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองเนี่ยก็จะตกเป็นเหยื่อได้ง่าย เพราะรู้สึกว่านี่ไงขนาดฉันไม่ดีพอนะ แต่คนนี้บอกว่าฉันคือภรรยาในอนาคต อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นเนี่ยข้อสองเลยนะ เคลียร์ว่าเราเข้าไปเนี่ยต้องการคนแบบไหน และเคลียร์กับตัวเองด้วยว่าเรา เป็นคนยังไง เป็นคนยังไงนะ ไม่ใช่ว่าด้อยยังไง อย่าไปว่าตัวเองเด็ดขาดเลย ว่าเราอ่ะเป็นคนยังไงเหมาะสมกับคนประเภทไหน ข้อสาม กลัวสแกม ก็อย่างที่เมื่อกี้บอกไปเลยค่ะ พี่นกไม่เคยคิดว่าสแกมเป็นสิ่งน่ากลัว แล้วต้องบอกก่อนว่ามันเลี่ยงไม่ได้ในเว็บเดท ไม่ ไม่ใช่เว็บเดียวหรอก ทุกเว็บแหละ มันจะต้องมี เพราะถ้าเกิดสแกมเมอร์เนี่ยเขาสมัครเข้ามาด้วยวิธีถูกต้องเหมือนพวกเรา เพียงแต่เขาเจตนาไม่ดีอะ เราก็ทำอะไรไม่ได้ ระบบทำอะไรไม่ได้ แต่สติและความไม่โลภเท่านั้นนะคะ ที่จะสามารถป้องกันเราจากสแกมได้ เพราะว่าอย่างที่พี่นกบอกสติค่ะ พี่นกมีสาวคนหนึ่งที่ติดต่อเข้ามานะคะ มือใหม่มาก มือใหม่ไม่รู้จักแม้แต่คำว่าสแกมนะ ก็แคปมาให้พี่นกดู พี่นกบอกว่าคนนี้สแกม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สแกมคืออะไรคะ <laughs> ก็เลยอธิบายไปว่าสแกมคือมิจฉาชีพนู่นนี่นั่นนั่นนั่น อ่ะ ก็อธิบายไป แล้วก็บอกเลยว่าไม่ต้องกลัว เพราะว่า เอ่อ ถ้าเรามีสติ เราจะรู้ว่าคนปกติเขาไม่ทำกัน อย่าคิดว่าฝรั่งแตกต่างกับเราสิ ฝรั่งก็เป็นคนมีตรรกะทั่วไปเหมือนพวกเรานี่แหละค่ะ คงไม่มีใครนะคะ ที่เพิ่งรู้จักกันไม่กี่วัน แล้วก็อยู่ดีๆใจดีอยากจะส่งของให้เรา คงไม่มีใครที่ก่อนที่จะคุยกับเรา แล้วบอกว่าฉันขอดูรูปเยอะๆก่อน ถ้าไม่เห็นรูปบอกไม่ได้ว่าชอบหรือไม่ชอบ เฮ้ย เราไม่ได้ทำการค้าขาย ต้องเสนอสินค้า เสนอรูปภาพอะไร เสนอแคตตาล็อกอย่างนั้น เรากำลังหาคนถูกใจ ถ้าเกิดใครขอดูรูปเยอะๆ ชวนวิดีโอคอลไปเลย อยากดูรูปเยอะขนาดนี้งั้นวิดีโอคอลเลยนี่ไง ฉันตัวจริงนั่งอยู่ จะดูรูปทำไมเยอะแยะ พวกนี้ข้ออ้างทั้งนั้นนะคะ อย่าให้รูปเด็ดขาด ถ้ายังไม่เคยเห็นตัวเป็นๆผ่านวิดีโอคอล เพราะเขาสามารถเอารูปเราไปแอบอ้างเป็นคนอื่นได้อีกนะ ถ้าตั้งอยู่ในหลักเหตุผลนะคะ อะไรที่มันมาสะกิดต่อมเอ๊ะของเราอะค่ะ ให้ให้เอ๊ะไว้ก่อนเลย นี่รวมไปถึงข้อสี่ที่พี่นกกำลังจะบอกด้วยนะคะ นอกจากสแกมแล้วเนี่ยก็มีสกาม เหมือนกันค่ะ สติและใช้หลักเหตุผลตามความเป็นจริง ยังไงก็รอดค่ะ สติก่อนนะ สติก่อน คุณเข้าไปเนี่ยเพื่อหาคู่ชีวิต ใครที่ทักมาแล้วบอกว่าถ้าไม่เห็น body คุณก่อน ไม่เห็นรูปร่างคุณก่อน อาจจะไม่ชอบ แล้วคุณจะสนใจเหรอ เสียดายทำไมอ่ะ ผู้ชายตรรกะหมาๆแบบเนี้ย เสียดายเหรอ ว่าถ้าเกิดฉันไม่เห็น body เธอก่อน ฉัน ฉันก็คงคบกับเธอไม่ได้อะไรเงี้ย ผู้ชายตรรกะหมาๆอย่างเงี้ยจะเอาเหรอ <laughs> นึกออกไหม เนี่ย นี่คือหลักความเป็นจริงไง อย่าไปคิดว่าฝรั่งแปลกกว่าคนไทยหรืออะไร ฝรั่งก็คนเหมือนพวกเราเนี่ยแหละ ตรรกะของคนปกติมันต้องมีค่ะ นะคะ แล้วก็ ดังนั้นย้ำนะ ไม่ว่าจะเป็นสแกมหรือสกาม สติ แล้วก็ตั้งอยู่ในความเป็นจริง แล้วก็ไม่โลภ ยังไงก็รอดนะคะ แล้วก็ใครที่ชวนคุยผ่านอีเมลนะคะ อันนี้พี่นกพูดสำหรับสาวๆสายฝอมือใหม่นะ ถ้าเป็นแบบคนที่เข้าไปในเว็บไซต์ประจำอยู่แล้วเนี่ย อาจจะรู้อยู่แล้วแหละ เห็นอีเมลเนี่ยไม่ตอบหรอกนะ ขอเตือนสาวๆมือใหม่นะคะ ใครชวนคุยผ่านอีเมลอ่ะ มันไม่ make sense แล้ว มันไม่ได้อยู่ในหลักความเป็นจริงแล้ว สมัยเนี้ยแชทกันผ่านโปรแกรมแชทฟรีๆอ่ะเยอะแยะเลย โทรก็ได้ ส่งรูปก็ได้ สะดวกกว่าการเข้าไปเขียนอีเมลอีก มีใครมันบ้างที่ยังอยากจะเขียนอีเมลอยู่ไหม คนปกติอะ ยกเว้นแบบสมัครงาน ติดต่องาน หรือว่าส่งข้อมูลอะไรได้หลายๆคน ซึ่งมันก็สะดวกที่สุดก็คือสแกมเมอร์ไง ส่งอีเมลได้หาหลายๆคนในคราวเดียว แล้วเขาก็ไม่เรียกชื่อเราด้วย เขาใช้ honey dear darling อะไรเงี้ย อ่ะ นะ ดังนั้นเนี่ย สติ หลักเหตุผลตามความเป็นจริง แล้วก็อย่าโลภ ยังไงก็รอดนะ สแกมเมอร์ไม่ยากหรอก มันจะสะกิดต่อมเอ๊ะของเราอะ ถ้าเราอยู่ในหลักเหตุผลนะ ข้อห้า กลัวการทักทาย เมื่อกี้พี่นกเกริ่นไปนิดนึงแล้วว่า ถ้าเกิดใครขอรูปเยอะๆ อย่าให้นะ จนกว่าจะเห็นวิดีโอคอลว่าเขาคือตัวคนนั้นจริงๆ อย่าส่งรูปไปโดยไม่เห็นนะ เพราะเขาเอารูปเราไปแอบอ้างได้ คราวนี้มันก็จะมีข้อกังวลถัดมาคือ กลัว กลัว กลัวการทักทายนะ ไม่ว่าจะเป็นทักทายโดยวิดีโอคอลหรือทักทายแค่แบบทักพิมพ์ไปเนี่ยว่าสนใจอะไรเงี้ย กลัว พี่นกก็เลยอยากจะมาปลดล็อกข้อนี้นะคะ ให้สาวๆมือใหม่ ถ้าเป็นสาวๆที่รู้จักกันอยู่แล้ว จะ จะ จะได้ยินคำนี้จากพี่นกบ่อยๆว่า อย่าไปกลัว แล้วก็เทคนิคการทักแชทไปแล้วไม่เงียบเนี่ย ง่ายนิดเดียวนะคะ คือให้เราคิดก่อนนะ ว่าการที่เราจะทักใครเนี่ย เหมือนเราทักเพื่อนใหม่ อย่าไปคิดว่าทักไปแล้วเขาต้องชอบเราในทันที ทักพิชิตใจอะไรอย่างเงี้ย ไม่เอากลับมาก่อน สติ สติ ให้คิดแค่ว่าเหมือนเราไปงานวัดงานบุญงานแต่ง หรือไปงานสัมมนา เวลาเราอยากจะคุยกับเพื่อนใหม่หรือเพื่อนคนที่นั่งข้างๆเราเนี่ย เราทักอะไรเขา ให้ทักเหมือนกันแหละ ในเว็บอ่ะ อย่าไปคิดเยอะ อย่าไปคิดว่าทักครั้งแรกเนี่ยต้องถูกใจเลยอะไรเงี้ย ความถูกใจอ่ะมันค่อยๆเกิดเวลาคุยกันถูกคอนะ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัว แล้วก็พี่นกบอกไว้เลยว่าอันเนี้ยไม่เกี่ยวกับความสามารถด้านภาษานะ มันต้องเป็นไอเดียของเราก่อน ไอเดียที่เราเนี่ย เอ่ออยากจะคุยอะไรนะคะ คิดว่า ทักเพื่อนใหม่ เข้าไปทักทาย เข้าไปเม้าท์มอยกับเพื่อนใหม่ที่เป็นฝรั่งนะคะ อาจจะหาข้อความหรือว่าคำทักทายเนี่ยได้จากการอ่านโปรไฟล์ของเขาว่าเขาพูดเกี่ยวกับอะไร เอาไปแปลก่อนก็ได้ ถ้ายังไม่เก่งภาษาอังกฤษ เอาไปแปลก่อน เพราะพี่นกกำลังจะบอกว่าต้องแยกความสามารถในด้านภาษากับเรื่องของไอเดียนะ ตอนนี้เราพูดเรื่องของไอเดีย เอาไปแปลว่าเขาเขียนว่าอะไร เฮ้ย แล้วถ้าเกิดเขาเขียนอย่างเงี้ย เราอยากจะทักเขาแบบเพื่อนใหม่อ่ะ ชวนเขาคุยเรื่องอะไรดีนะ นะ มันก็ทำให้ข้อความของเราค่ะ ดูพิเศษขึ้น ไม่ใช่เข้าไปฮัลโหลเฉยๆ ฮัลโหลเฉยๆ ลองคิดถึงคนที่ได้อ่านข้อความของสาวๆที่ติดต่อเขามาสักสิบคน เห็นคำว่าฮัลโหลคำเดียวอะ เลือกที่จะไม่ตอบดีกว่า ใช่ไหมอ่ะ เพราะมันดูเหมือนกับว่าไม่ได้ตั้งใจเขียนหาเขาเท่าไหร่เลยนะคะ ดังนั้นเนี่ย นอกจากจะดูจากโปรไฟล์แล้วอะ บางคนก็อาจจะดูจากรูปนะ แล้วคิดเป็นคนไทยก่อน คิดเป็นไอเดียแบบไทยๆก่อนว่าเห็นรูปแล้วเราอยากจะทักอะไร แค่นั้นเอง เออ อย่าไปทักแค่ hello how are you อะไรเงี้ย ไม่เอาแล้วนะ คือเรา เราหาเรื่องทักให้มันดูแบบว่าพิเศษเฉพาะเขา เขาจะได้รู้ด้วยว่าเราอะให้ความสนใจเขาจากข้อความที่เราทัก ไม่ใช่ทักพื้นๆ ทักแบบ copy ทักอะไรเงี้ยนะคะ ข้อถัดมาก็คือ ความกลัวกังวล ว่าไม่กล้าขอวิดีโอคอลหรือไม่กล้ารับวิดีโอคอล จะบอกว่าจริงๆอ่ะการที่วิดีโอคอลอ่ะเป็นอะไรที่ รีบขอตั้งแต่แรกเลยอ่ะจะดีที่สุดไม่เสียเวลาด้วยกันทั้งสองฝ่าย ถ้าเขาเป็นคนจริงๆอ่ะ ยังไงเขาก็รู้สึก positive กับการที่มีคนขอวิดีโอคอล เพราะมันเองก็จะทำให้เขาชัวร์ด้วยว่าเขาคุยกับเราซึ่งเป็นคนจริงๆ เราเองด้วยจะได้เคลียร์เลยว่าเนี่ย scam หรือคนจริงๆ คราวนี้ความกลัวของคนที่จะวิดีโอคอลคือไม่รู้จะคุยอะไร ไม่กล้าพูดอะไรเงี้ย อืม ซึ่งพี่นกอยากจะมาปลดล็อกตรงนี้นะ ลองกลับไปคิดกันนะ หลังจากคลิปของพี่นกเนี่ย พี่นกท้าเลยให้พวกเราทุกคนนะ YouTube หาคลิปอะไรก็ได้ที่เป็นฝรั่ง แล้วมันจะมี YouTube สมมติช่วงนี้นะ ยกตัวอย่างแล้วกัน ที่พี่นกสังเกตเห็น พี่นกเอาจูเนียร์มาเลี้ยงเนี่ย พี่นกก็อยากจะรู้ข้อมูลใช่ไหมว่าจะทำยังไงดูแลยังไงอะไรเงี้ย มันก็จะมีหัวข้อ คราวนี้การที่เลี้ยงนกเลิฟเบิร์ดเนี่ย มันก็จะมีทั้งฝรั่งหลายประเทศใช่ไหม บางคนก็พูดภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษเป็นภาษาแม่ ดังนั้นเนี่ยเข้าไปฟังวิดีโอเขาเนี่ย เราเองไม่เห็นสนใจเลยว่าเขาจะพูดหรือ accent แบบไหน เราดูเนื้อหา แล้วก็ไม่เคยเห็นคอมเมนต์ไหน พิมพ์ว่าคุณพูดภาษาอังกฤษห่วยจังอะไรเงี้ยไม่เห็นมีเลย พี่นกถึงอยากบอกว่าคนไทยเป็นอะไรกันนักหนาชอบมาบูลลี่กันเรื่องของสำเนียงหรือความสามารถในเรื่องของภาษาอังกฤษ คือภาษามีไว้สื่อสารอะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราอะต้องเป็นคนแรกนะที่ไม่บูลลี่ตัวเอง ภาษาเป็นเครื่องมือไว้สื่อสาร จบ พูดได้พูดน้อย พยายามพูดยังน่ารักกว่าการที่ไม่พยายามเลย แล้วก็ออกตัวว่าฉันไม่เก่งภาษาอังกฤษ ฉันไม่เก่งภาษาอังกฤษ ฉันไม่เก่งภาษาอังกฤษ พูดบ่อยๆ turn off อ่ะ กลายเป็นเป็นคนที่ไม่น่าสนใจ คือไปพูดย้ำทำไมทั้งๆที่เขาอ่ะไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้อคติกับเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นน่ะ แต่เหมือนไปยัดเยียดให้เขาสังเกตจนได้ เพื่ออะไร ดังนั้นนะคะ ใครที่กลัววิดีโอคอลอยากจะให้ความมั่นใจกลับมาว่าพูดไปเถอะ พูดได้เล็กๆน้อยๆ โบกมือโบกไม้อะไรก็ยังดี ให้เห็นว่าเป็นตัวเราจริงๆ แล้วก็เราพยายามในการพูด คนที่พยายามพูดนะคะ ถึงแม้ว่าพูดไม่เก่งแต่พยายามอ่ะ น่ารักจะตาย ใครก็รู้สึกว่าอยากจะอดทนฟังหรือตั้งใจฟัง เพราะว่าชีพยายามนะ การที่ไม่พูดเลยอ่ะ แล้วก็ไปออกตัวว่าไม่เอาไม่เอา ไอพูดไม่ได้อะไรเงี้ย ไอพูดไม่ได้งั้นกลับไปถามนะแล้วแล้วยูไม่คิดเหรอว่ามาหาแฟนต่างชาติเนี่ย ไม่ไม่คิดตรงนี้เหรอ ว่าคุณต้องพูดภาษาต่างประเทศอะ แน่นอนบางทีแฟนคุณก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษ อาจจะเจอคนฝรั่งเศส คนสแกนดิเนเวียน คนเยอรมันอะไรที่เขาไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาแรก แต่ มีมีใครที่ออกตัวเหมือนเราไหมมีฝรั่งคนไหนออกตัวอ๋อฉันไม่เก่งภาษา ฉันไม่เก่งภาษา ไม่มี สรุปเราคิดไปเองคนเดียวหรือเปล่าเนี่ย เป็นเฉพาะผู้หญิงไทยหรือเปล่าเนี่ยที่ขาดความมั่นใจตรงนี้ทั้งที่ฝรั่งเขาไม่ได้เขาไม่ได้คิดตรงนี้เท่าไหร่ แน่นอนอาจจะมีฝรั่งบางคนที่จุกจิกแล้วบอกว่าใครพูดไม่ได้เนี่ยไม่เอานะ ซึ่งพี่นกเข้าใจเขานะ เพราะมันลำบากจริงๆในการที่จะคุยกับใครแล้วมันติดขัดเรื่องของภาษา เพราะว่าการที่จะคบกับใครอะค่ะ ความเข้าใจก็เป็นสิ่งสำคัญ สื่อสารยังไงให้เข้าใจกันมันเป็นคีย์สำคัญในการที่จะคบกันแล้วมันยืดยาว ไม่ใช่คบกันแล้วคุยกันไม่รู้เรื่อง แล้วเวลามันเกิดปัญหาเนี่ยมันกลายเป็นดราม่า ต่างคนต่างคิดไปเองอะไรเงี้ยนะ ดังนั้นเนี่ยข้อนี้อยากจะให้เลิกกลัว เลิกกลัววิดีโอคอล เลิกกลัวการสื่อสาร ทั้งๆที่เราไม่เก่งสื่อสารไปก่อน คนที่ไม่ได้ภาษาเลยก็อย่าเพิ่งไปตัดโอกาสของตัวเอง ตอนเนี้ย อะไรมันก็ง่าย Google แปลก็มี พี่นกอยากจะให้เราเนี่ยมีไอเดียก่อน มีไอเดียก่อน ว่าเราอยากจะคุยอะไรทักยังไง มีไอเดียก่อน แยกไอเดียออกจากเรื่องของภาษาก่อน ถ้าเรามีไอเดียแล้วว่าเราอยากจะคุยอะไรกับเขา เราแค่เอาไอเดียของเราไปแปลเป็นภาษาอังกฤษ ถูกไหม คนที่เก่งภาษาพูดได้ชอดๆแต่ไม่มีไอเดียจะคุยมันก็จบเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยถึงบอกว่าไอเดียก็สำคัญ เรื่องของภาษามันมีตัวช่วย แต่พอเราใช้ตัวช่วยแล้วเราเองก็อย่าลืมพัฒนาภาษาของเราด้วย เพราะว่ามันจะทำให้เรามีอิสระในการสื่อสาร ไม่ใช่แบบคบกันไปแล้วมาเปิด Google ตลอดเวลา วันหนึ่งมันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะค่ะที่เริ่มรู้สึกเหนื่อยนะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่เจ็ด ก็คือกังวลกลัวว่าทักไปแล้วไม่เห็นมีใครตอบกลับเลยคุณนก fail <laughs> รู้สึก fail นะ พี่นกก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่อยู่ในเว็บเดทอะค่ะ ต่างคนต่างเลือก เหมือนเราอะบางคนเราก็อ่านแล้วไม่ถูกใจเราก็ไม่อยากตอบ ดังนั้นมันเป็นเรื่องปกติ ถ้าเราทักใครไปแล้วเขาไม่ตอบ อย่าไปคิดว่าการที่ไม่ได้รับข้อความตอบกลับมา คือเราไม่ดีพอหรือเราไม่น่าสนใจ มันเป็นเรื่องแค่ถูกใจกับไม่ถูกใจแค่นั้นเอง เขาเองอาจจะไม่ถูกใจเราตั้งแต่ต้น ซึ่งก็แฟร์ดีนี่ การที่เขาไม่ตอบกลับมา ก็ทำให้เขาไม่เสียเวลาเรา แล้วเราเองก็ไม่ใช่เป็นคนที่แบบว่า เฮ้ย ไม่ตอบกลับมาสงสัยเราไม่ดีพออะไรเงี้ย โอ้ ไม่ใช่หรอก เราก็แค่หาต่อนะคะ จะบอกว่าการที่เรายังหาไม่เจอ ไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นไม่มี ก็แค่เดินหน้าต่อไปค่ะ ใช้ผู้ชายให้สิ้นเปลือง ใช้ผู้ชายให้หมดเว็บเลยนะ ทักเล่น ทักหัว ทักทิ้ง ทักขว้าง ทักให้หายเครียดเลยนะ ก็อยากจะให้กำลังใจนะคะ เป็นเจ็ดข้อปลดล็อกสำหรับสายฝอมือใหม่ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ให้การติดตาม ถึงแม้ว่าปีที่แล้วพี่นกจะไม่ค่อยได้อัพวิดีโอนะคะ ก็ยังมี inbox เข้ามาใหม่ๆ แล้วก็ถือว่าได้ทำความรู้จักกันไปแล้วเนาะ วันนี้ก็ทักทายอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ยินดีที่รู้จัก ปีนี้สัญญาว่าจะกลับมาพูดหน้ากล้องให้ได้มากขึ้น <laughs> นะ ขอบคุณสำหรับสาวๆ หลายคนที่อยู่ด้วยกันในช่องนี้นะคะ มานานแล้วแหละ พี่นกจะจำคอมเมนต์ได้นะ แล้วก็ขอบคุณจริงๆ เพราะว่าในวันที่เรารู้สึกว่าใจเราไม่อยากจะพูดหน้ากล้องอีกแล้วอะไรเงี้ยนะ เวลาเห็นคอมเมนต์ต่างๆที่เราเคยเจอกลับมาทักเราอ่ะ มันเหมือนกับเราเองก็เหมือนกับได้เจอเพื่อนเพื่อนเก่าเนาะ แล้วมันก็มีกำลังใจ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ปีนี้ <laughs> กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่นกด้วยนะคะ ถ้าอากาศดีเสาร์อาทิตย์นี้นะ จะพาไปบินโดรนใหม่ <laughs> ก็กำลังหัดอยู่นะ จะได้เอาภาพสวยๆมาฝากพวกเราไง บ๊ายบาย